7 อันดับ หายาก 10 บาท 2 สีหมุนเวียน เหรียญรัชกาลที่ 9 สูงสุด เหรียญละ 2,000 บาทกันเลยทีเดียว สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม พบกับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ คลิปนี้ดู FC ฮะ ก็มีหลายคนหลายท่านถามกันมาว่ายังรับซื้อกันอยู่ไหมสำหรับเหรียญ10 บาท 2 สีปีพ.ศ.ต่างๆที่ได้รับความนิยมกันอยู่หลายอันดับ โอเคฮะก็เป็นไปตามกลไกของการตลาดก็ ป.ปลาจับมาถึง7อันดับกันเลยทีเดียวที่ ช่องป.ปลานั้นเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอที่ประกาศรับซื้อกันในคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุด ห่างหายกันไปนานฮะนะหลังจากป.ปลาก็ติดทำรายการอื่นค่อนข้างจะยุ่งนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นเนาะช่วงนี้ก็ทำคลิปวิดีโอบ้างแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญอื่นๆบ้างก็ไปเก็บเกี่ยวข้อมูลอะไรประมาณนั้นหลายๆอย่างนะ สำหรับ เหรียญ10 บาท 2 สี FC ฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลามากยังรับซื้อกันอยู่เอาคลิปนี้ล่าสุดนะฮะหน้าบางปีพศก็ต้องตัดวางไว้ก่อนเพราะว่าอาจจะเป็นปีพศติดอยู่ใน10อันดับที่ผลิตน้อยที่สุดต้องเข้าใจนะผลิตน้อยที่สุดเพียง10อันดับแต่ว่าไม่ได้รับความนิยม กันหมดซะทุกอันดับไป โอเคเนาะเอาที่ได้รับความนิยมในช่องของป.ปลาก็คลิปวิดีโอนี้ล่าสุดฮะมีอยู่7อันดับไปพร้อมราคากันเลยนะป.ปลาดึงกลับมาเองตรงนี้ FC ฮะมีอยู่7อันดับเลยก็ ฟังป.ปลาบรรยายไปเรื่อยๆนะ โอเคเนาะเดี๋ยวเริ่มกันเลยว่าราคารับซื้อทั้ง7อันดับเหรียญ10 บาทผลิตน้อยหายากทั้ง7อันดับนั้นเป็นปีพศอะไรกันบ้างแสงไฟอาจจะกระทบป.ปลาไม่ดึงออกแล้วให้ทำคลิปวิดีโอแป๊บเดียวเนาะแค่ดูปีพศกับราคารับซื้อก็จบไปเลยฮะเอาละเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เรามาดู FC ฮะเรามาดูกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจากถ้าป.ปลาจะหยิบวางผิดไหมก็ดูกันไปป.ปลาแก้ไขต่างหากมาดู FC ฮะเอาใน7อันดับเราดูอันดับที่7กันก่อนเลยอันดับที่7 FC ฮะเป็นเหรียญ10 บาท 2 สีปีพศ 2544 คาดว่าคงมองเห็นอยู่เนาะป.ปลาไม่ถอดออกจากตลับฮะนะปีพศ 2544 ใครที่มีฮะป.ปลารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานส่งต่อได้ก็เหรียญละ15 บาทโอเคเนาะปุ๊บ หลังจากนั้นเรามาดูอันดับที่6 FC ฮะ อันดับที่6เป็นเหรียญ10 บาท 2 สีหมุนเวียนปีพศ 2553 อ่ะ ปีพ.ศ. 2553 ฮะใครที่มีฮะป.ปลารับซื้อเหรียญละ20 บาทโอเคนะฮะปัจจุบันวันนี้ราคาก็ไม่น่าจะโดดสูงเท่าเดิมเลย FC ฮะต่อมาเป็นปีพ.ศ. 2543 ป.ปลารับซื้อเหรียญละ20 บาท ราคาอาจมีขึ้นมีลงตามการตลาดเหรียญ FC ฮะดูให้ดีนะฮะต่อมาเป็นอันดับ765 อันดับที่4 FC ฮะเป็นปีพ.ศ. 2534 ป.ปลารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานส่งต่อได้นะฮะเหรียญละ 25-30 บาทโอเคนะฮะมาวางไว้หลังจากนั้นก็เป็นปีพ.ศ. 2542 โอเคเนาะใครที่มีฮะป.ปลารับซื้อเหรียญละ 20-25 บาทเช่นเดียวกันกับปีนี้เนาะป.ปลาไม่ทำผิดเนาะเดี๋ยวป.ปลาทวนให้ดูหากมีเวลาเหลือนะ ผ่านไปกี่พศละ1 2 3 4 5มาดู FC ฮะอันดับที่2อันดับที่2สภาพผ่านการใช้งานดูเหรียญช่องของป.ปลาด้วยนะฮะผ่านการใช้งานแบบนี้นะฮะ อันดับที่2เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 ใครที่มีฮะป.ปลารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ60 70 80 90 ถึง100 บาทณปัจจุบันวันนี้โอเคฮะอาจจะได้ถึง105 บาท ถ้าสภาพผิวเหรียญโอเคนะ สภาพผิวเหรียญโอเคป.ปลารับซื้ออาจจะถึง105 บาทไม่ถึง110ถึง120แล้วนะฮะอย่าเอาคลิปเก่าหรือว่าคำพูดป.ปลาเดิมๆป.ปลาต้องดูการตลาดเหรียญด้วยเดี๋ยวป.ปลาก็มาทำคลิปไปแก้ไขไปนะฮะเริ่มจาก60 70 80 90ถึง105 บาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะปีพ.ศ. 2541 แล้วเรามาดูอันดับที่1 FC ฮะอันดับที่1ก็คงจะหนีไม่พ้นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 เป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่1ของชุด10 บาทที่ผลิตน้อยที่สุด FC ฮะนะก็จำนวนการผลิตเนี่ยน้อยที่สุด โอเคไหมฮะใครที่มีดูแค่ปีพศฮะดูแค่ปีพศหากเป็นปีพศ 2531 ปัจจุบันวันนี้ FC ฮะก็รับซื้อกันอยู่ที่ เหรียญผ่านการใช้งานส่งต่อได้นะฮะก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ500 600 700 800 900 1,000 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800 FC ฮะนั่นคือสภาพที่สวยขึ้นมาเรื่อยๆนะมาจบที่ 1,800 เลย แต่สำหรับเหรียญที่อยู่ ในแพ็กกรมธนารักษ์ถ้าเป็นเดิมๆฮะ ป.ปลารับซื้ออยู่แล้วใช่ไหมป.ปลาก็ยังเดินหน้ารับซื้อต่อ เอาจากแพ็กกรมธนารักษ์แล้วให้สีสันคมชัดสวยจริงๆเดิมๆจริงๆป.ปลาให้ถึงเหรียญละ 2,000 เช่นเดียวกันฮะยังยืนยันคำเดิม นะ ทั้งที่รู้ว่าปาคิดว่าเหรียญปี 31 นั้นตอนนี้การตลาดน่าจะซื้อเข้าขายออกน่าจะราคา drop ลงแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรป.ปลาต้องการเหรียญที่สวยที่สุดแล้วก็อยู่ในกรมแพ็คไม่ว่าจะเป็นกรมแพ็คแพ็คเขียวแพ็คฟ้าและ FC ฮะป.ปลาให้เหรียญละ 2,000 บาทแต่ต้องมีการแกะออกจากตลับนะฮะนะถ่ายทำคลิปบีถ่ายทำส่งภาพให้แอดมินนะฮะเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันกันเลยทุกอย่างต้องเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพถ่ายแล้วก็การพิมพ์คุยกันให้แอดมินก็ถ่ายรูปไว้เพื่อดูตำหนิของเหรียญเหรียญนั้นตอนนี้ก็การรับซื้อเหรียญราคาค่อนข้างสูงเนี่ย FC นะก็ป.ปลาเข้าใจนะฮะคนบางคนบางท่านก็ต่อให้อยู่ในตลับแพ็คเขียวแพ็คฟ้าก็ช่างฮะตลับเขาถอดออกได้นึกออกไหมฮะฉะนั้นก็ ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะฮะเพราะราคา 2,000 นี่ถือว่าสูงนะสภาพนี้ไม่ได้นะ 2,000 นะเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานนะฮะแต่ขอบไม่ได้สีผิวไม่ได้ไม่มีผิวไฟฮะเหรียญ 2,000 บาทราคา 2,000 บาทต้องมีผิวไฟ น้ำทองจับอย่างเดียวไม่พอฮะต้องมีผิวไฟจับขอบหน้าหลังชัดเจนตัวหนังสือชัดเจนเหรียญนี้ขอบไม่ก็ง่ายๆเลยว่าสภาพผิวเหรียญไม่ใช่แชมป์ไม่ใช่แชมป์ฮะสภาพผิวแบบนี้นะเหลืองทองแบบนี้ฮะเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็จริงนะแต่ว่าไม่ใช่สภาพสมบูรณ์ไม่ใช่สภาพแชมป์สุดนะฉะนั้นไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 ดีไม่ดีไม่ถึง 1,600 ด้วยดูที่ขอบนะ FC ฮะขอบเขาไม่สูงนะคันนอนขอบเขาไม่ตั้งไม่สูงสังเกตดูนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านการใช้งานแต่อาจจะ เกิดจากร่องรอยในการเคลื่อนย้ายของเจ้าหน้าที่กรมธนารักษ์ฮะเวลาเหรียญอยู่ในกระสอบใช่ไหมฮะก็อาจจะมีการเวียงการ โยนบ้างอะไรบ้างเหรียญที่อยู่ในกระสอบเล็กก็อาจจะกระทบกระทั่งกันได้กระแทกกันได้ฉะนั้นเหรียญทุกเหรียญถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านการใช้งานใช่ว่าจะอยู่ในสภาพแชมป์ที่สุดฉะนั้นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 หายากอันดับที่ 1 เหรียญที่จะได้ราคา 2,000 บาทต้องเป็นไปตาม ที่ป.ปลากำหนดไว้ก็ต้องเข้าใจนะฮะนะต้องเข้าใจนะเพราะราคาเหรียญปี 31 ป.ปลาว่าตอนนี้นะ โอกาสที่จะถึง 2,000 บาทเอาง่ายๆเลย 1,500 ท่านขายออกก็ค่อนข้างยากแล้ว 1,600 ก็ยาก 1,700 ก็ยากแล้วฉะนั้นต้องเข้าใจป.ปลานิดนึงนะฮะป.ปลายังเปิดโอกาสให้นักสะสมที่ถือเหรียญสภาพแชมป์จริงๆได้ราคา 2,000 บาท ฉะนั้นก็ใครที่มีส่งรูปตรวจสอบมุมราคานะฮะไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะสภาพทองแบบนี้ก็จริงแต่ให้สังเกตดูที่ขอบนะฮะขอบเขาที่จริงเขาไม่ได้เสียหายอะไรมาก FC เพียงแต่ว่าขอบคันนอนรอบเหรียญนั้นไม่ตั้งสูงสังเกตดูนะฮะไม่ครบวงจรนะว่าขอบที่ตั้งสูงเนี่ยจะให้ดูยังไงดีเอ่ยนะสังเกตดูออกไหมฮะนะ สังเกตดูไหมขอบเหรียญนี้ก็จะตั้งสูงขอบครบเลยนะเอาดูแค่ปี 43 ก็พอเนี่ยนะดูขอบเขานะฮะนะเขาตั้งสูงเลยฉะนั้นเหรียญนี้ปาปาก็เอามาวิจัยและ FC นะเหรียญนี้เจ้าของเดิมเขาขายให้เราเหรียญละประมาณ 1,300 ถึง 1,400 เท่านั้นเองเหรียญเนี่ยนะเกือบจะไม่ถึง 1,400 ด้วยนะปาปาเช็คตำหนิแล้วก็ต้องดูตำหนิกันฮะนะดูตำหนิกันด้วยฉะนั้นก็โอเคเนาะใครที่รู้กฎ เกณฑ์ที่ปาปาจะรับเหรียญก็ต้องดูช่องของปาปาด้วยนะฮะโอเคเนาะจำไว้นะฮะ FC ฮะเหรียญ10 บาทปี 31 นะโอกาสที่จะถึง 2,000 บาทนั้นค่อนข้างยากต้องผ่านการตรวจสอบจากปาปาเวลาแอดมินประเมินเนี่ยปาปาแอดมินเขาจะไม่ให้ราคาท่านถึง 2,000 นะฮะ นะถึงจะดูลวดลายคมชัดทุกสิ่งทุกอย่างเหรียญที่จะได้ 2,000 ต้องถึงมือปาปาจริงๆให้ปาปาตรวจสอบแล้วแอดมินจะส่งข่าวกลับฮะอย่างน้อยๆแอดมินเขาจะตั้งไว้นะ เริ่มต้นจาก600 700 800 900 1,000 1,100 1,200 1,300 ก็ว่ากันไป 1,400 อ่ะถ้าขอบดูดีขึ้นมาเรื่อยแอดมินก็จะใช้จิตวิทยาดูฮะ FC ฮะนะก็เป็นประสบการณ์เขาที่ดูเหรียญมาเขาอาจจะถึง 1,400 1,500 นะแล้วเขาก็จะถ่ายรูปไว้ปั๊บนะให้คุณปาดูเหรียญของท่าน ของคุณอาจจะได้สูงกว่า ระดับโน้นระดับนี้เดี๋ยวแอดมินแจ้งกลับแต่แอดมินจะไม่รับปากว่าเหรียญของคุณถึง 2,000 บาทต่อคุณจะดูเหรียญของคุณดูเหรียญของท่านว่าเหรียญผมน่าจะถึงราคา 2,000 บาทแต่แอดมินไม่กล้าให้หรอกฮะนะเพราะเหรียญเนี่ยไม่ใช่ผลิตมาเหรียญเดียวนึกออกไหมฮะนะเหรียญจะถูกสับเปลี่ยนได้ก็อาจเป็นไปได้ฉะนั้นก็แอดมินก็จะถ่ายรูปไว้เอาง่ายๆฮะซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันก็จบฮะนะอยู่ในสภาพไหนปาปาก็อยู่แล้วปาปากล้าหรือว่าปารับซื้อเหรียญเนี่ยไม่ต่ำกว่าท้องตลาดอยู่แล้วแหละฉะนั้นก็ให้พอใจในราคาที่ปาปาให้ไปด้วยนะถ้าท่านไม่ไว้ใจปาปาเนี่ย ก็ยังไม่ต้องส่งก็ได้นะปาปาต้องการคนที่ไว้ใจเพราะมีอีกเยอะแยะมากมายฮะไม่ใช่แค่ปี 31 นะฮะนะปี 31 นี่หายากอันดับหนึ่งแล้วก็จริงแต่ตอนนี้ปาปาว่าราคาร่วงแล้วแหละนะร่วงแล้วแหละเขาจะเป็นจะนิยมเป็นช่วงๆไป FC ถ้าถามว่าราคาร่วงเลยไหมปาปาก็ไม่รู้แต่ปาปาเห็นเงียบๆไปไงนะเงียบๆไปปาปาก็มาเริ่มต้นให้ผ่านการใช้งานก็500 600 700 800 900ถึง 1,000 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500แล้วก็ว่ากันไปปาปาให้ราคาสูงสุด 2,000 เนี่ยเหรียญก็ต้องสวยสุดนะถ้าสภาพเหรียญของเราอยู่ที่ 1,100 900 800 ก็ต้องยอมรับความจริงนะฮะเหลืองทองแบบนี้ฮะน้ำทองจับอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ 2,000 นะเดิมๆเขาจะมีผิวไฟจับเต็มเลยนะฮะเหรียญสวยที่สุดฉะนั้นก็ให้เข้าใจด้วยว่าอย่าคิดว่าเหรียญน้ำทองของเราของท่านนั้น ระดับนี้จะได้ 2,000 ไม่ได้นะฮะดูที่ขอบนะฮะ เขาไม่ได้สูญเสียอะไรนะแต่ว่าปอปาต้องการเหรียญที่สมบูรณ์แชมป์ที่สุดนะเพราะราคา 2,000 ปอปาเลยว่าราคาไม่ได้ต่ำไปกว่าท้องตลาดเลยนะอาจจะสูงกว่าด้วย โอเคไหมฮะเนาะก็อันนี้คือราคาเหรียญถ้าปอปาก็กังวลแค่ตรงนี้แต่ทำไมต้องจับมาแล้วไม่ยอมวางแล้วพูดตลอดเลยใช่ไหมอย่างปี 414 44 53 43 34อะไรประมาณนี้เขาก็ยังไม่น่ากังวลเท่าเหรียญนี้เพราะเหรียญนี้ราคาแพงฮะต้องจับจุดมาพูดกันค่อนข้างนานใช่ไหมฮะอ่ะโอเคเนาะก็ใครมีทั้ง7อันดับแบบนี้ ก็สามารถติดต่อ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากับแอดมินได้เพราะนานแล้วนะไม่ทำรายการนี้หลังจากเหรียญนั้นค่อนข้างจะ drop เงียบตัวไปนะนี่แหละวงการเหรียญจำไว้ FC ฮะเหรียญได้เผยโฉมมาเยอะแล้วก็ณโอกาสที่ จะเงียบไปก็ต้องมีบ้างไม่ใช่แค่เหรียญรุ่นนี้นะมีทุกรุ่นนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าเหรียญไหนจะผลิตน้อยหายากจริงๆก็จะอยู่ยงคงกระพันกว่าแม้กระทั่งผลิตน้อยหายากอันดับที่1ตอนนี้ราคาก็ปอปารู้นะฮะราคา drop ลงแล้วแต่ปอปาก็ยังให้ราคาสูงสุดเปิดโอกาสให้นักสะสมบางคนบางท่านถือเหรียญรุ่นนี้อยู่จำไว้นะฮะ หลายเหรียญเลยที่ผลิตออกมาเนี่ยถ้าหากเหรียญอันดับ ได้รับ 2,000 ไปหลายๆเหรียญแล้วเนี่ยปอปาจะลดราคาไปเท่ากับการตลาดนะราคาไม่ถึง 2,000 อยู่แล้วปอปาว่านะโอเคเนาะปอปามีสิทธิ์จะลดแม้กระทั่งปอปาจะได้มา1เหรียญ2เหรียญปอปาจะ โดด drop ราคาไปที่ท้องตลาดทันทีเนาะเพราะช่องของปอปาก็ติดตามราคาเหรียญเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ติดตามเนาะประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ